เป็นความผิดขึ้นมานั่นครับะะคือต้องฝากท่านผู้ใหญ่ที่ถ้าได้มีโอกาสชมรายการของเราฝากด้วยนะปัญหานี้แก้ครับท่านจะได้ดุนมหาศาลเลยครับค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่เราติดค้างกันในเรื่องของประกันรโรถรอดปดอาจารย์บอกว่าเนี่ยกรณีถ้าเกิดประกันรโรดรดปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้ฮอลำบากขึ้นมาลคะคะะอย่างเชสผมเนี่ยก็คือต้องทําใจคือถือว่าเป็นความประมาทเลิกของเราเองไม่เช็คก่อนนั่นก็คือที่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านประสบปัญหาเดียวกับผมก็คือ ควรเช็คครับว่ารถของเราเนี่ยประกันขาดแล้วอยังแล้วถามว่าทําไมผมไม่ได้รับส่วนแบ่งหรือผลประโยชน์จากบริษัทประกันนะแต่ผมเชียร์ยังไงให้ซื้อประกันครับหนึ่งเป็นการช่วยป้อ,องกันปัญหาเวลาเกิดอุบัติเหตุมันเทาเบาบางกันไปได้บ้างเพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปนั่งคุยไม่ต้องไปนั่งเถียงกนะันให้ประกันเข้ามาจัดการเคลมให้แล้วยิ่งไปกว่าน,นั้นเนี่ยประกันผมต้องเนียนนี้หัวใจสาคัญฮนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อประกันชั้นหนึ่งที่ราคาสองสามหมื่นบาทะนะครับ ประกันเนี่ยมันมีประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามค่ะคือมันมีหลายปร,ประเภทที่เราจะสามารถที่จะไปเลือกได้ผมแหงแล้วอธิบายให้คุณฟังง<ฆ>่ายๆนะครับท่านผู้ฟังฟังให้ดีจ,จดได้จดเลยนะครับประกันชั้นหนึ่งเนี่ย <c oughs> เขาบังคับสําหรับพวกรถใหม่เ <c oughs> มล่เราจะซื้อรถใหม่ต่างๆนะฮะ <c oughs> แล้วก็พวกนี้เนี่ยก็สังเกตว่าซื้อรถเขาบังคับเลยบางรายก็แถมประกันบางรายก็ไม่แถมประกันตรงนี้ค่าประกันประมาณสองสามหมื่นบาทเวลาซื้อประกันต้องโดยเฉพาะประกันชั้นหนึ่งถามให้ดีฮะ ค่าเบี้ยจะต่างกันมันมีซ่อมอ้างซ่อมห้างกับซ่อมอู่นั่นแหละนะครับแล้วคนขายประกันก็ไม่บอกให้ครบเขาบอกว่าเราไม่ถามจริงๆแล้วเขาเป็นหน้าที่เขาต้องบอกเราเขาว่าซ่อมห้างหมายความว่าเขาเอาไปซ่อมที่ศูนย์อย่างเช่นคุณซื้อรถยี่ห้อโตโยต้าถ้าคุณซื้อซ่อมซื้อประกันแบบซ่อมห้างเวลาเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยคุณเอารถเข้าไปที่ศูนย์เพราะศูนย์โตโยต้าเหล่านั้นก็จะมี ส่วนซ่อมสีของโตโยต้ยาโดยเฉพาะสีก็จะเป็นสีเกรดเดียวกันมาตรฐานเดียวกันกับตัวรถอ๋ออาจารย์คะเดี๋ยวเรามากันต่อเรื่องอของประกรันเรื่องของซ่อมพังซ่อมสูนี่แหละไว้ก่อนแต่ตอนนี้นะคะมีสายจากอุบลน,นะคะคุณทูลนะคะจะปรึกษาจารย์เรื่องของที่ดินนะคะสวัสดีคะ่ะคุณทูลคะ่ะ ค่ะคุณทูนปรึกษาจากเรื่องของที่ดินใช่ไหมคะเรื่องราวเป็นไงไงคะคือที่ดินของยายนายที่นายมันมันเสนดสิบหกไร่ค่ะเวลาฉันฉันฉันบอกว่าจะวัดให้หน่อยจกเอาเอาตามที่บบนี้นี่แหละค่ะวัดให้มันตรงไปเลยเพราะว่าคันามันไม่ตรงนะคะค่ะบอกมาเขาไม่วัดเลยเขา มั <att> ่ามันอย่างไปเลยมันมันเป็นอย่างี่เขาก็โทรมาบอกยายยังไม่เซ็นอนุมัติเลยเพราะว่าหน้าใา้นมันมันเป็นนามะรดกมรดขึ้้ชายค่าอ่าเขาเขาไม่สูบมีเขาบอกว่าัประจานจะมี อัญยาตัวเออให้น้องขอให้มันตรงไปเลยขนานานดไหนจะเดินมันค่อยสบายไม่ต้องงองตรงแง่งไม่ต้องโค้งตรงเลี้ยวเอาตรงตรงไปได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ก็ให้แค่นี้มึงก็เอาเขาบอกว่าน,นี้จะว่าค่ะมันมันมีใบคลองใบครของมันนะข้องยาหน่งสิบหกไร่คองเขาหมากักกนมือท่านบอกอันที่ดินเขาบอกว่าเอา จะมาละวัดยังไงไม่เห็นว่าเอาโนอของคุณโนโะนอของยายไปวัดประเทศแส่การนี่ค่อ,อนี่นะมันมันมันเป็นแล้วจะไปทำยังไงแต่บ่าเขาให้ใบมายายยังไม่ไม่ไมาเอกสารเลยต้อวงวันเขาก็โทรมาค่ะแล้วแล้ว,ลวปัญหาปัญหาของคุณยายพลคืออะไรครับฮปัญหาในลิขมมวล คุณคุณยายได้ยินไหมคะสัญญาณไม่เคยชัดนะคุณยายแล้วปัญหาคืออะไรคะค,คุณยายคะปัญหาคือโนของยายมันมีสิบหกไร่เวลาเขาจ้างคนดินมานะคะว่าเอออยายจ้างมีสิบหกไร่แค่จุดหนึ่งใบมีสิบหกไร่ใช่ไหมคะ นี่เขาไม่มาวัดเลยเขามาฟังฟังฟังหลักเสนอเอาซื้อจะว่าแต่ก่อนเขาเขาสนัยเขาจะถ่ายทางอากาศหลักเสนอจะไม่มีใช่มั้นของยายอ๋อค่ะครับแล้วปัญหาคือะไรครับผมผมยังไม่เข้าใจปัญหาของคุณยายเลยฮะยายมีนาอยู่สิบหกไงค่ะแต่ มันไปถึงไหนถึงไหนยายก็ไม่รู้อ๋อคือไม่ไม่ทราบอนณาเขตที่แน่ชัดใช่ไหมคะค่ะโอเคครับขางหน้ากเขาออกโฉนดให้ดหลักสฉนดจะมีไม่มีไม่มีโฉนดใช่ไหมคะตอนนี้เขายายก็ประจุที่ดินประชุมที่ดินเขาก็ออกมาเขาก็มาฟังหลักโฉนดแต่แม่เขาไม่รางวัดเลยนะคะ๋อ้่ายเงินไปแล้วหมื่พันบาทค่ะ ปัญหาของคุณยายคืออะไรครับเขาออกมาวางหลักโฉนดโดยไม่รังวัดหรอครับจ้าแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วผมผมต้องนาเรียนนี้ว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมารังวัดตอนที่คุณยายไม่อยู่หรือเปล่าครับเพราะการที่เขาจะเขาตองนี่เราไปไปด้ยวยกันอยู่ด้ยวยกันไอต่อต้อง้กระแสเลยเขาออกมามุนทมันมั่มันเนี่ยเขาเอาังจำโนนจาโนนจาโนนมา ว่าไอ้คือไอ้ผู้ชายเขากโก<อ>งนามระดกชนไม้โทแม่แบนให้ได้เท่าไหร่ฉันมาว่าขอลังวัดให้หน่อยมันมัน,ม,นมันสิดบุกทำใจของยายหรือเปล่าค<ช>่ะครับผม,มผมเรื่นงนี้ครับคุณยายครับไปทําคําร้องขอลังวัดใหม่ทีแล้วกันครับนะฮะการที่เขามาวางหลักหมดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าครับโดยหลักเกณฑ์เขาต้องมาลังวัดแล้วต้องมาวัดพื้นที่เพราะฉนดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะตรงที่สุดตรงกว่านอสสามการที่เจ้าหน้าที่จะมาวางหลักมานเ้แต่ว่ามันเขาสงสัยแต่่อนเขาจะเอาถ่ายเอกสารกับอนอสสามก็ไม่รู้ครับแล้วครัวนี<ม>ค้คุณคุณยายต้องการอะไรครับอยากให้มันมันจะมีจีไรนายายหรืมันจะเต็มไหมเดี๋ยวเขาแซงเอาไปหมดแล้วก็เลยบอกค็นพี่ดินว่าอา้าว เจ้านายทำไมไม่ลากเส้นกระแสรางวัดลากของนางนาั่นกับนานงมาีมาแบ่งแยกกันออกมันได้ไหมย,ยายยังไม่รู้ว่านานยายมันมีสิทธิ์ไหมแต่มันเต็มหรือไม่เต็มยายก็ไม่รู้ยายครับนางวัดดูจะเอาเพดเป็นใบโอเคค่ะเขาเข <c oughs> ้า <c oughs> <c oughs> ใจแล้วครับคุณยายครับประเด็นสํา <Dieses> <c oughs> สคัญครับคุณย <c oughs> ายไปที่กรมที่ดินอีกรอบนะครับแล้วไปยื่นคําร้องขอลังวัด นะครับแล้ววัดพื้นที่ที่โฉนดของคุณยายมีเนี่ยคือเราจะรู้เลยว่าพื้นที่มันเต็มส6บไร่หรือไม่แล้วถ้าออมันไม่เต็มเนี่ยขาอบอกว่าคุณยายมามานะยาย,ยายมันทําไม่ได้คนก็ไปตกลงกันเอ,องกับคนข้างเคียงเขาบอกอย่างนี้อ๋อไม่ใช่ฮะคุณยายครับคุณยายขอรังวัดโฉนดตัวเองได้อยู่แล้วครับว่ารังวัดเลยว่าพื้นที่เนี่ยมันปัจจุบันเหลือครบหรือไม่พอรังวัดเสร็จปับ๊บคุณยายจะรู้เลยว่าใครล้ําที่เราหรือไม่พอใครล้ําที่เราเราสามารถคุยกับข้างเคียงได้นะครับ กลับไปที่กรมที่ดินอีกรอบครนับเยออไม่ได้ดอกไรนั้นไม่ได้ทำค่ะคุยกนเองคุณยายเราพยายามไปติดต่อไปทาอย่างผมบอกนะครับทำได้แน่นอนครับทำอย่างนี้นะยายแต่จำเขาได้พิมเอกสารส่งให้ยายเนอยน่าจะขอบพระคุณมากๆยายก็ติดสิบแล้วค่ะยังไงลองลองติดต่อดูนะคะลองกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะครับขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่รช่วงหน้ายังมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจรวมไปถึงเราค้างกันเรื่องของประกันภัยกันอยู่ว่าโอ้โหจะซื้อประกันตรงนี้ต้องดูให้ดีนีเรื่องของเงื่อนไขด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายนะคะที่เบอร์ศูนย์ 9, สองสามสามแปดสามแปดสามเจ็ดถึงเก้าสักครู่เดียวค่ะ